เห็นมีอยู่แมตช์หนึ่งที่พี่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วเจอกับพี่นุชที่ตอนนั้นที่เล่นอยู่ที่ตุรกีด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็เจอแต่ว่าช่วงคือตอนแรกอะไปเจอกันวันแรกพี่นุชซ้อมเสร็จแล้วเราซ้อมต่อ ก็วิ่งเข้าไปหาพี่นุชแล้วไปก่อนพี่นุชคิดถึงอะไรเงี้ยแล้วพี่นุชก็แบบโอ้โค้ชเขาไม่ให้คุยกัน เขากลัวเหมือนพวกเนี้ยเขาจะมีเหมือนแบบพวกการพนันเข้ามาเกี่ยวใช่ไหมแล้วเขาก็จะเป็นแบบห้ามคุยห้ามนักกีฬาถึงจะรู้จักกันก็ห้ามคุยกันก่อนแข่งเขากลัวแบบว่าจะคุยกันจะล้มบอลอะไรพวกเนี้ย
อืม
เราก็เออ โอเคพี่แล้วก็วิ่งกลับทีมตัวเองคือแบบคุยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ